รูปแบบการตั้งคำถามสัมภาษณ์มันน่าจะเจออยู่ สาม แบบ นะครับ แบบแรกก็คือคำถามสัมภาษณ์ที่อิงกับเวลาในอดีต นะครับ เราเรียกมันว่า backward looking นะครับ มันก็คือ behavioral interview หรือ competency based interview ที่เราเน้นการสัมภาษณ์ในอดีต นะครับ สัมภาษณ์ในอดีต ถามว่าสัมภาษณ์อะไร ก็ต้องบอกว่าสัมภาษณ์งาน กิจกรรมสิ่งที่ทำ ในอดีตนะครับ ลงมือทำอะไรไปในอดีต แล้วก็เกิดผลอะไร ในอดีต นะครับ นี่คือสิ่งที่จะโฟกัส การตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบที่สองก็คือรูปแบบการตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบอิงกับเวลาในปัจจุบัน นะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อคำถามสัมภาษณ์ที่ ถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้คิดอะไรอยู่นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ความสัมพันธ์ของตัวเองกับเพื่อนร่วมงานในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง หน้าที่งานที่รับผิดชอบเป็นยังไงบ้าง นี่คือคำถามสัมภาษณ์ที่อิงกับเวลาในปัจจุบัน นะครับ ไม่ได้บอกว่าผิดนะ ถ้าจะตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบนี้เพียงแต่ว่าประสิทธิผลของมันจะน้อยกว่าตัวนี้ การสัมภาษณ์แบบอิงกับเวลาในอดีต เช่นเดียวกับการสัมภาษณ์แบบ อิงกับเวลาในอนาคต ประสิทธิผลก็จะด้อยกว่าการอิงกับเวลาในอดีต ถามว่าทำไมเหรอ คำถามสัมภาษณ์ที่อิงกับเวลาในอนาคตเนี่ย มันคือคำถามสัมภาษณ์แบบที่ ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ คุณคิดยังไง คุณจะจัดการกับมันยังไง แปลว่าสถานการณ์นั้นน่ะมันยังไม่เกิด มันจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือไม่ยังไม่รู้เลยนะครับ แปลว่าเรายกเรื่องใดที่มันเป็นเรื่องของอนาคตมา เราก็คาดหมายแค่ว่าเขามองเรื่องนั้นยังไง เขาคิดเรื่องนั้นยังไง คิดว่าจะทำยังไง ซึ่งจะทำจริงหรือไม่ เราก็ยังไม่รู้ นะครับ รูปแบบการตั้งคำถามสัมภาษณ์ก็จะมีอยู่ สาม แบบหลักๆแบบนี้นะครับ แต่ส่วนที่สำคัญที่ท่านจะต้อง ไปทำความเข้าใจให้ดีเลยก็คือ วิธีการตั้งคำถามสัมภาษณ์เนี่ยมันคงเป็นส่วนผสมของทั้ง สาม แบบประกอบกัน แต่ส่วนหลักๆ น้ำหนักหลักๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาที่เราใช้ในการสัมภาษณ์เนี่ยควรจะต้องอยู่ที่การสัมภาษณ์แบบอิงกับเวลาในอดีต โอเคไหมครับ คำถามสัมภาษณ์ที่อิงกับเวลาในอนาคตเนี่ยขอให้เป็นคำถามตอนจบ ส่วนคำถามสัมภาษณ์ที่อิงกับเวลาในปัจจุบันเนี่ยขอให้เป็นคำถามตอนเริ่ม สัมภาษณ์ ขณะเนื้อหาในการสัมภาษณ์เนี่ยเน้น คำถามสัมภาษณ์ที่อิงกับเวลาในอดีตเป็นตัวตั้งนะครับ มันจะช่วยให้ท่านสัมภาษณ์แบบสามารถคุมเวลาได้นะครับ แล้วก็รัดกุมมากขึ้น